คนไข้เป็นแม่บ้านเนาะตอนนี้มีอาการชาปลายนิ้วทั้งสองมือเลยนะแล้วก็มือซ้ายเนี่ยตรงนี้จะกำไม่ลงอ่ะลองกำเหยียดสิครับกำเหยียดสองสองมือเลยกำเหยียด กำเหยียดกำเหยียด ข้างนี้กำได้ดีข้างนี้มันมีนิ้วสองนิ้วนี้ที่กำไม่ไม่ลงนะก็คือว่าอาจจะมีนิ้วล็อกเนาะแล้วก็ที่ชาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากพังผืดตรงข้อมือเนี่ยที่ทำให้เกิดมีการกดทับเส้นประสาทเลยทำให้ชานะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอตรวจดูนิดนึงนะ
เจ้าได้เจ้า
มือขวาเนี่ยตอนนี้เราตรวจอาจจะมีการอักเสบนิดนึงนะ
เจ้า ได้
ตรงนี้ที่มันมีการกดตรงนี้นะที่หนึ่งเนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมดูแล้วเนาะตรงนี้นะเส้นนี้นะ
เจ้า
ครับอันที่สองข้างซ้ายนี่บวมกว่า
ได้
แล้วก็อันที่สองก็คือว่าที่มันกดที่มันไอเจ็บเนี่ยก็คือว่าที่มันไม่ลงเนี่ยก็คือมันมีการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นตรงนี้นะ
อ๋อได้ได้
ครับอีกอันนึงก็คือตรงนี้นะ เนี่ยนะนี่ออกมานะ เห็นไหม จะชาแป๊บๆนิดนึงนะ นี่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันจะชานักกว่าเดิมนิดนึงนะ
ได้เจ้า
นี่นะฮะคนไข้เนี่ยเนี่ยมีถุงน้ำตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมที่มันล็อกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำเนี่ย
ที่มันนูนมาตะกี้นะ
ใช่ใช่ที่ที่ที่มันล็อกที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยฮะตรงนี้เลยเนี่ยเป็นถุงน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะดูดถุงน้ำตรงนี้ออกด้วยแล้วมันจะได้กำได้เนาะเนี่ยตรงนี้เลยนะมันเป็นไอการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นนะตรงนี้เลยนะ
เจ้า อ๋อ มันก็เลยกลับมาได้นะ
ใช่ เป็นเกิดจากปลอกหุ้มเอ็นตรงนี้มันอักเสบแล้วมีน้ำออกมาตรงนี้นะฮะ ติดอยู่ตรงนี้เลย นิ้วไหนล็อกอยู่ ล็อกอยู่ไหม
นิ้ว
ลองงอเหยียดเต็มที่ดิ กำเหยียดงอล็อกอยู่ไหม
มันล็อก
อ่ะเอาใหม่นะ
อืม มันล็อก
ปล่อยนะเอาเอาเหยียดเหยียดเหยียดไป ล็อกอยู่ไหม
อืมมันล็อกอะไร
ไม่ล็อกแล้วเนาะ
เจ้า
มีชามันจะชานิดนึงหลังจากฉีดยาตอนนี้กำได้สุดแล้วนะฮะเนาะเมื่อกี้ยังกำได้ไม่สุดเนาะ
แม่นมันช้า แม่นแม่น
เสร็จเรียบร้อยนะจบเนาะ
เออเจ้าได้
แล้วเดี๋ยวประคบเย็น